ครัวป่าไผ่อีก้าเหมาะขนาด
อีกามองขนาดครับ
นี่คุณพ่อ แล้ววันนี้ทำไมนึกยังไงมาเปิดก๋วยเตี๋ยวเนื้อล่ะ แล้วทำไมไม่เปิดอาหารแปลกๆ อาหารที่เราเคยทำเนี่ย ที่นี่อยู่ตรงไหนคุณพ่อ
อะไรครับ ที่ไหนผม
พ่อรู้อะไรมั่งเนี่ยฮะ
อู้จริงๆนะอย่าเกรงใจพ่อเนอะถ้าอร่อยก็ว่าอร่อยไปเลยถ้าอร่อยก็อร่อยไปเลย
เฮ้ย
เอ้ยนะ
จะดีเหรอพ่อ
ดีครับดีดีดี
ผม ไม่ทำอย่างนั้นมานานแล้วนะ
ถ้าว่าอร่อยจริงอร่อยไปเลย
เป็นไงพ่อ ทำคลิปปกติทั่วไปกลับมาเปิดร้านอาหารเองเป็นไง คนละอารมณ์นะ
แม่นครับ
อย่าส่ายหัวสิเพิ่งเริ่ม
แม่นถูกต้องถูกต้อง
ใจเย็นๆ ใครมาเชียงรายก็มา FC หม่อมก็เชิญมาลองกินดู มาเชียงรายครั้งนี้นะครับ ก็มีศิลปินวาดรูปให้ เดี๋ยวพามาดูว่านี่มีคนเอามาให้ผมนี่เอามา เร็ว นี่เป็นคุณครูสอนศิลปะ
ปลื้มมานานแล้วครับปลื้มหลายปีแล้วครับดู
โอ้โห สอนที่ไหนฮะ
สอนที่โรงเรียนเทิงวิทยาคมครับ
โอ้นี่ภรรยาก็เป็นครูเหรอ
ครับนี่พนักงานก็ครูเหมือนกันครับ
เป็นครู อันนี้ลูกก็เรียนด้วยกันเลยเหรอ
ครับอยู่ที่
ครอบครัว
นู่น
สอนลูกด้วย สอนอยู่บ้านด้วย สอนโรงเรียนด้วย
ครับ
โอ้โห
เอา หมดเลยทุกอย่าง
เอาหมดเลยนะ
ครับ แล้วพอรู้ว่าจะมาเชียงรายนี่ตั้งใจเลยครับ
โอ้โห
เอาเฟรมดึงเฟรมมานั่งวาดวาดวาด
นี่วาดกี่วันเนี่ย
ประมาณ4 วัน
4 วัน โอ้โหหนูวาดได้น่ารักมากเลยนะ
ครับเพราะว่า
ดูคุณต้อยดิแก้มแดงแดงของผมแดงกว่าอีก
ครับ ครับ
นะ ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์มาให้โอ้โห
ครับผมครับผมครับ ครับ
เดี๋ยวกินข้าวก่อน เดี๋ <laughs> ยวมึงไป
เอาเจอ
<laughs> โอ้อะลายเซ็นไปเซ็นที่ไหน เซ็นที่แบงค์ไม่เอา
ไม่ใช่เซ็นกระดาษ
<laughs> โอเค โอเค นี่อ้าว นี่
ครับผมครับ
อ้าวขอบคุณครับโอ้โหน่ารักมากเอามาให้ แล้วก็วันนี้ ผมมาที่เชียงรายก็ต้องมาร้านนี้อ่ะคุณต้อยมาเก็บไป นี่ใครแดงมากัน ใครแดงมากัน
เธอแรงกว่า
แดงกว่า เพราะฉันหน้าใสไง
แต่หน้าฉันกลมกว่า
ฉันกินอาหารเสริมไง เดี๋ยวนี้มากินอาหารเสริมเลยหน้าชมพูชมพู
ฉันก็เริ่มใส่แล้ว
เออไปได้แล้วไป มา นี่มาหาเจ้าของร้านดีกว่ามา ครัวป่าไผ่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ฮะ อีก้าเหมาะขนาด
อีกามองขนาดครับ
นี่คุณพ่อนี่
ครับสวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันกี่ปีละ
2 ปีแล้วครับ
2 ปีก่อนผมไปหาคุณพ่อที่ฝาง
2 ปี ครับผม
ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แล้วคุณพ่อก็ไปหาผมที่ตามใจปรารถนาปีที่แล้วเอ้ย2
ครับ ครับ
ปีก่อนนั่นแหละ
2 ปีครับ
แล้ววันนี้คุณพ่อมาเปิดร้านเองละ
มาเปิดร้านที่นี่ครับเปิดร้านเอง
มาเปิดร้านที่นี่
ครับผม
นี่ปกติอยู่ฝางนี่มันจังหวัดเชียงใหม่ไหมเหรอแล้วมาเปิดเชียงรายทำไมอ่ะ
เชียงรายนี่ที่ท่องเที่ยวนักแล้วก็ คนก็เยอะแล้วก็ผมมาเปิดที่นี่
พ่อกำลังเดี๋ยวผมแปลให้แล้วกันนะ
ครับ
อ่ะพ่อกำลังจะบอกว่า เชียงใหม่เนี่ยที่อยู่เนี่ยอำเภอฝาง
ครับผม
มันอยู่ห่างนอกเมือง
ครับครับ
แต่มันอยู่ใกล้เชียงรายแต่เชียงรายเนี่ยคนมันเยอะกว่านักท่องเที่ยวมันเยอะกว่า
ครับ ครับผม ครับ
ก็เลยมาเปิดที่นี่
ครับ
เข้าใจแล้วนะ แล้วแสนไปไหน
ไม่สบายครับ
ไม่สบายป่วย
ครับ ป่วยน้อย
ช่องพ่อนี่เขาก็มีความเจริญเติบโตนะครัวป่าไผ่ผมว่าหลายคนก็คงจะรู้แล้วก็เคยดูเวลาดูคลิปผมด้วยดูครัวป่าไผ่ไปด้วยคุณพ่อนี่ก็จะชอบทำอาหารเกี่ยวกับบ้านๆ
ครับ ครับ
คุณพ่อนี่ต้องบอกว่ามีเชื้อสายเป็นไทยใหญ่
ครับผมเนี่ยครับถูกต้องครับ
ใช่ไหม แล้วก็ทำอาหารแบบเอาวัตถุดิบบ้านๆมาทำ
ครับ ครับ
อะไรที่มันเมนูแปลกๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้ววันนี้ทำไมนึกยังไงมาเปิดก๋วยเตี๋ยวเนื้อล่ะ
ผมก็ชอบเนื้ออยู่แล้ว
ชอบกินอยู่แล้ว
ชอบกินอยู่แล้วแต่มาชอบทำเนื้อนะชอบกินนะนั่นแหละผมก็ชอบทำเนื้อมาเปิดก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่นี่ ครับ
แล้วไปเอาสูตรอะไรนี่เป็นสูตรไทยใหญ่หรือว่าสูตรที่ไหน
อันนี้สูตรนี้สูตรไทยใหญ่ก็ผสมผสานไว้นะครับอย่าที่
สมุนไพรเครื่องเทศก็ใช้ของไทยใหญ่บ้าง
ใจพร้อมครับ
ใช้ของจีนบ้างของไทยบ้าง
ครับผมถูกต้องครับ
เป็นสูตรเฉพาะตัวของเรา
ครับผม
ถูกไหม
ครับถูกครับ
ที่มาเปิดก๋วยเตี๋ยวเนื้อเพราะว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่แล้ว
ครับผม
แล้วทำไมไม่เปิดอาหารแปลกๆอาหารที่เราเคยทำเนี่ย
อันนั้นมันยากหน่อยนะครับ
น่าจะขายยากเพราะว่าคนเข้าถึงน่ะยาก
ครับครับยากหน่อย เนี่ยครับถูก
นะแต่พอมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายกว่า
ครับครับ
แล้วก็มันกว้างกว่าเขาเรียกอะไรมันกว้างกว่ารับลูกค้าได้หลากหลายกว่า
ครับ ครับผม
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
อ๋อแล้วขายก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างเดียวก๋วยเตี๋ยวหมูมีไหมฮะ
มีครับ
มีด้วยแล้ว
ครับก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อแยกกันนะครับมันจะรวมกัน
แยกหม้อกัน
แยกหม้อครับ
เพราะนั้นคนไม่กินเนื้อก็มากินหมูได้ที่นี่
ครับ ครับครับผมอะไรครับ
ที่นี่อยู่ตรงไหนคุณพ่อ
ที่ไหนผม
พ่อรู้อะไรมั่งเนี่ยฮะ รู้ไหมลูกจัดการให้หมดใช่ไหม
ทีนี้ <laughs> ครับลูกมาลูกจัดการ
มา อันนี้เป็นใคร
ผมเป็นเพื่อนแสงครับ
เพื่อนแสนเอาตัวแทน
ครับ ใช่ครับ
เอาเรื่องยังไงเปิดที่นี่เป็นหุ้นส่วนหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นหุ้นส่วน
เป็นหุ้นส่วน
ผมเป็นคนเชียงรายครับ
อ๋อคนที่นี่ก็เลยชวนกันมาที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
แต่พอดีฝางมันใกล้เชียงรายมากกว่าในเมืองเชียงใหม่ ครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวจะเยอะกว่านะเพราะว่าถ้าฝางไปเชียงใหม่เนี่ยมันไกล
ใช่ครับ มันไกลกว่า
ครับครับถูก
มันหลายร้อยโล
ครับ
ครับ
ก็เลยมาเปิดที่นี่ดีกว่าที่นี่ตรงนี้นี่คือเขาเรียกอะไรเป็นอะไร
ใช่ครับ ใกล้ๆสี่แยกแม่กรณ์นะครับ
สี่แยกแม่กร
ทางเข้าเมือง
ก็เกือบในเมืองนะ
ใช่ครับใกล้ๆกับเซ็นทรัล
ก็ไม่ไกล อ๋อใกล้เซ็นทรัลเปิดนานยังครับ
ครับ ใช่ครับ ประมาณ4 เดือนครับ
4 เดือนเป็นไงกระแสดีสิเพราะว่าครัวป่าไผ่เขามี
4 เดือน ก็
FC เยอะ
ใช่ครับ
ก็มาใครมาเชียงรายก็มา FC หม่อมก็เชิญมาลองกินดูเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาชิมฝีมือสูตรของคุณพ่อเลยใช่ไหมแต่ว่าถ่ายทอดให้กับแม่ครัวที่นี่
ครับ ครับผม ครับ
อ๋อเดี๋ยวมานั่งคุยกันต่ออ่ะ
ครับผม
เมนูอะไรคุณพ่อ present เลยนะ
ครับ
อ่ะมาจัดโต๊ะเด็กๆเอ้ยเสี่ยวเอ้อมาเร็ว โอ้โหเต็มโต๊ะเต็มจานมีหม้อไฟด้วยแล้วก็นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบไซส์ปกติ
อันนี้เป็นพิเศษครับ
อ๋อพิเศษบะหมี่แห้งอย่างนี้ชามเท่าไหร่ครับ
บะหมี่ แห้ง อันนี้100 บาทครับ
100 บาทแล้วก็มีน้ำซุปให้อย่างนี้คือ100
มีน้ำซุปด้วย
บาทอันนี้คือเซตที่เรียกว่าเป็นเซตหม้อไฟ
ใช่ครับ
แบบพรีเมียมเลยนะ
ใช่ครับ
อย่างนี้เซตเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตรงนี้499ครับ
500นั่นแหละ
ครับ
ก็ประมาณนี้ก็มีผัก
เสือร้องไห้ครับ
เสือร้องไห้แล้วก็มี
ครับ อันนี้ใบพายแล้วก็อันนู้นจะเป็นเนื้อลายเอครับครับ
มีใบพายด้วย แล้วนี่เป็นอะไร
หนังปองครับ
หนังปองก็คือหนังงัว
หนังวัวครับ ครับ
แล้วนี่
อันนี้เป็นแคบถั่วครับ
มีเส้นให้2ถ้วยแล้วนี่เป็นชิ้นรวม
ชิ้นรวมครับ
เนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยแล้วก็มีเนื้อหมักครับ
นี่คือ500 บาท
ครับ
กินได้หลายคนนะ3คน 4คนสบาย
ใช่ครับ จริงๆเซตไว้2คนครับแต่เท่าที่ลองมาแล้วน่าจะเยอะกว่า2ครับน่าจะประมาณ
เยอะกว่าเลย
3คน
แล้วก็มีลิ้นให้ด้วยเอาลิ้นต่างหาก
อันนี้ลิ้นครับ อันนี้ต่างหากครับ
นี่ลิ้นเท่าไหร่ฮะ
ลิ้นนี่อยู่120 บาทครับ
120หน้าอะไรเครื่องในรวม
ครับ อันนี้เป็นเกาเหลาบกครับ
เกาเหลาบก
ครับ
นั่นเท่าไหร่หม้อเท่าไหร่
อันนี้ 120 บาทเหมือนกัน
อ๋อถ้วยละ120
ครับ
เดี๋ยวผมลองจิ้ม
ลองชิมกับน้ำจิ้มดู
น้ำจิ้มนะ
อันนี้แนะนำแล้ว
น้ำจิ้มเนี่ยเพราะว่ามีรสชาติของพ่ออยู่ในตัว
ครับผมเนี่ยครับเลย
ใช่
ผมเคยกินอาหารฝีมือพ่อมาแล้ว
ครับ
เนี่ยมีเอกลักษณ์
ครับในแบบพอทำคนเดียวนั่นนะจี้มันนะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยเอกลักษณ์พ่อเลยเนี่ยน้ำจิ้มตัวเนี้ย
ครับแม่นครับถูกครับถูก
อันนี้เป็นเสือร้องไห้ครับ
นี่เสือนะไหนเสือ
ครับ
เดี๋ยวลองจิ้มซอสดู
ครับ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เปิด 10:30 ครับปิด ทุ่มครึ่ง ครับ
ทุ่มครึ่งอ๋อทุกวันไหมมีวันหยุดไหม
ครับ หยุดทุกวันจันทร์ครับ
โอ้โหทุกวันจันทร์เดี๋ยวผมต้มไปด้วยแล้วก็คุยกับพ่อไปด้วยนะแล้วพ่อมานี่ทุกวันไหมเนี่ยหรือย้ายบ้านแล้ว
ครับ ผมช่วย
เลยมาทุกวันครับ
มาทุกวันเหรอ
มาทุกวันครับมาอาทิตย์ก็ปิกไปอาทิตย์ กลับไปกลับมา
แล้วช่อง YouTube นี่ยังทำอยู่ไหม
ทำครับทำ
ทำอยู่ก็ยังทำที่นู่นอยู่ที่ฝางอยู่เหรอ
ที่ผางครับที่ผาไผ่อยู่ครับเหมือนเดิมอยู่
อ๋อก็ยังทำที่ป่าไผ่อยู่
ครับเหมือนเดิม
ที่นี่ก็คือมาเป็นร้านอาหารเป็นธุรกิจแล้วนะ
ครับครับ
ดีนะดีนะทำธุรกิจแล้วผมว่าคนเราคือมันมีการพัฒนาและน้องแสนเองเขาก็พัฒนาบ่อย
ครับ ครับ ครับ
นะครับในเรื่องของการพัฒนาช่องหรือว่าพัฒนาในส่วนของการทำธุรกิจนะพ่อเองก็มีอาชีพพ่อเป็นคนดังแล้วก็ใช้
ครับ ครับครับ
ความมีชื่อเสียงของเรา
ครับขอบคุณครับ
มาหาเงิน
ครับ
ผมว่าดีเพราะว่าทุกคนสมัยนี้นะเขาไขว่คว้าที่จะมีชื่อเสียงมีตัวตน
ครับ
ในโซเชียลพอมีแล้วก็ต้องหาเงินให้เป็นด้วยถือว่าโอ้โหนี่ได้ partner ที่ดีด้วยเพราะว่าผมดูแลหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยอยู่ที่ไอเดียเราซะส่วนใหญ่
ก็
อันนี้เอารสชาติมาอันนี้เอาเรื่องการจัดการมา
ใช่ ครับ
ครับพอทำ หนังป้องพอทำเนาะแล้วก็น้ำจิ้มพอทำ
นี่เหรอหนังป้องนี่พ่อทำเหรอ
หนังป้องครับทำคนเดียว
ทำมาจากฝางเหรอ
จากผางครับจาก
ทางฝั่ง ครับ
โคป่าไผ่นะครับนี่
เนี่ยทำจากนู่นเลยเหรอ
ครับ หนังป้องวัวโคป่าไผ่ ก๋วยเตี๋ยววัวโคป่าไผ่เนี่ยแหละ
แล้วควายมีไหมควายอ่ะ
ไก่มีห้องครับแต่มันนักครับไก่มีน้อย
ควายช่วงนี้ไม่มี
ควายมีน้อยเหรอ
มีน้อย
มีน้อยครับ
โอ
มันแพ้ง
แต่
ทำยาก
ที่ร้านนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเนื้องัว
เนื้อวัวครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนื้อควาย เนื้อวัวครับ
ครับ
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่เริ่มต้นเท่าไหร่
วัว
ถ้า ธรรมดาครับ80 บาท
80 บาทก็มี
ครับแต่ถ้าหมูเนี่ย65 บาท ครับ
ถ้าเป็นเนื้อก็เนื้อราคาสูงหน่อย
ใช่ครับ
ถ้าเป็นควายควายแพงกว่างัว
ครับครับเนี่ยครับถูกครับ
แพงกว่างัว
ครับหม่อมจิ้มมาทำมันอร่อยอู้จริงๆนะอย่าเกรงใจพ่อเนอะถ้าอร่อยก็ว่าอร่อยไปเลยถ้าอร่อยก็อร่อยไปเลย
เฮ้ย
เอ้ยนะ
จะดีเหรอพ่อ
ดีครับดีดีดี
ผมไม่ทำอย่างนั้นมานานแล้วนะ
<laughs> ถ้าว่าอร่อยจริงอร่อยไปเลยถ้าอร่อยก็ต้องอร่อยอร่อยไปเลยไอ้กะ
เอาไว้เดี๋ยวได้
ได้นะอู้จริงๆนะครับไม่ต้องเกรงใจพ่อนะ
เอา ฮะ
ไม่ต้องเกรงใจ
ไม่เป็นไร
ครับ
มาชิมกันมาอุดหนุนกันมาทักทายมาหากัน
ครับครับ ครับผม
คนรู้จักกัน
ครับผมก็คิดถึงตลอดเลยพอคิดถึงว่าเออเดี๋ยวไปเมื่อไหร่เดี๋ยวไปกรุงเทพนะ
อ่ะ
ถ้าไปก็ไปดีฮั่นละ พอคิดถึงเลยนี่
เออ
เมนูอย่าง
อะไร
หมูหัน อันนี้แหละสุดยอดเลยชอบขนาดไหน
ชอบไหม เออ
หมูหันกับเป็ด
เออเป็ด
เออนี่แหละพอชอบขนาด
เป็นไงพ่อ ทำคลิปปกติทั่วไปกลับมาเปิดร้านอาหารเองเป็นไง คนละอารมณ์นะ
เออแม่นครับ
อย่าส่ายหัวสิ
แม่นถูกต้องถูกต้อง
เพิ่งเริ่ม ใจเย็นๆ ธุรกิจอาหารเนี่ยมันต้องใส่ใจเลยแหละ
อัน ครับครับดีอยู่ครับดีอยู่ ครับต้องใส่ใจต้องมันได้กึดไป ทำอย่างละเดี๋ยวทำคลิปคือทำอย่างเท้าเอาเปิดร้านอาหารร้านอันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวคือทำอย่าง
ทำคลิปเนี่ยมันทำตามอารมณ์
เออแม่นครับถูก
แต่อันนี้มันทำตามหน้าที่นะ
ครับผมถูกครับ
เพราะนี่มันลงทุนไปแล้ว
ครับนั่นแหละ
ขายไม่ได้เราก็เครียดค่าเช่าก็ต้องเสียลูกน้องก็ต้องจ้าง
เออ เออ มันไปหลายสิ่งหลายอย่างเนาะออกไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ
ทำคลิปเนี่ยมันอารมณ์
ครับ
ศิลปินล้วนๆอยากทำก็ทำ
เออแม่ถูก
ไม่อยากทำก็ไม่ทำแต่นี้ไม่ได้ต้องทำ
ครับ ครับต้องทำนะ
เป็นหน้าที่แล้ว
ครับ
นะมีงานตอนแก่นะเนี่ย
ครับถูก แม่นครับมีงานตอนเกียร์ <laughs> เตรียมสิว่างานตอนเกียร์ก็ลูกกับหลานจัดการหมด
ดี
เออพออยู่ตั้งหลังหนุนไปเรื่อยๆ
ก็เนี่ยพ่อเป็นคนเนี่ยคิดสูตรคิดค้นนู่นนี่นั่น
<laughs> เออนั่นแหละ เออนั่นแหละครับต่างคนต่างมาคิดว่าทำนู่นนี่นั่นแล้วติดไล่ไปทางไหนเขาติดทำอะไรติดไล่พ่องไล่ว่างเนี่ยสามคนอ่ะสู้เสียง
แบ่งหน้าที่กันแบ่งหน้าที่กันแล้วเราอย่างเราทำหน้าที่อะไร
มีหน้าที่กัน
ผมนะครับส่วนใหญ่ก็ดูพนักงานแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง สั่งของอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูแลหลังบ้าน
ใช่ครับ
เรียกดูแลหลังบ้านการตลาดก็เป็นหน้าที่แสนของคุณพ่อ
เงิน
แล้วเป็นไงเปิดร้าน4 เดือนที่ผ่านมาเจอปัญหาอะไรบ้างไหมแชร์ให้คนเคยเปิดร้านอะไรมาก่อนไหม
อ๋อ จริงๆผมไม่เคยทำร้านอาหารเลยครับเป็นร้านแรก
นั่นแหละเอาละมึง นี่ก็ไม่เคย
<laughs>
แสนก็ไม่เคย
เออครับผมก็ไม่เค
แต่ก็ไม่เคยครับ
เอาละ
ยทำ
ครับ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรมา
เออทำเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ
โอ้โหคนละทางเลย
ใช่ครับ
<laughs>
คือ
แต่ก็ยังรู้จักต้นทุนอยู่บ้างรู้จักการทำธุรกิจอยู่บ้าง
ครับใช่ ใช่ครับ
ก็ยังดี
บอกเลยว่าร้านอาหารทำยากกว่ามากเพราะว่ามันใช่ครับมันมีของเสีย
ยากกว่าที่คิด ตอนแรกคิดว่ามันง่ายใช่ไหม
คิดว่าไม่ยากขนาดนี้
ใช่เขาเรียก ต้นทุนที่มันสูญเสียที่เรามองไม่เห็นอีกเยอะนะกระดาษทิชชู่เครื่องปรุงเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ โอ้ย
มันเป็นต้นทุนที่เราถ้าเราไม่ได้คิดเข้าไปในคอร์ส
นะครับ เออ
แล้วเรามาแตกอีกทีในตอนสิ้นเดือนเราโอ้โห มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เรามองไม่เห็น
หนักขนาดไหน
จริงครับ
ทุกอย่างทุกสิ่งนี่เริ่มเดือดแล้วปุดๆแล้วปุดๆแล้วเดี๋ยวขอเอาน้ำก่อนเลย
ครับ
ลูกชิ้นนี่พ่อ <coughs> ทำเองด้วยป่ะเนี่ย
ลูกชิ้นไม่ใจครับ
เออลูกชิ้นไม่ได้ทำเองครับครับครับ
ไม่ทำเองนะ งัวนี่เชือดเองไหม
ใจครับใจ
ไม่ใช่นะ เชือดเองนี่ก็โอ้โหสุดๆแล้วล่ะ จากที่ร้านนี่ไปครัวป่าไผ่กี่ชั่วโมง
จากที่บ้านก็เกือบ2 ชั่วโมงเออ 2 ชั่วโมง
ว่า ว่ามา2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครับ
อืม
น้ำซุป
ไปเชียงใหม่ไกลกว่ามานี่
น้ำซุปนะเอาน้ำซุปก่อนนะ
ครับ
เอาน้ำซุปก่อนนะ
ครับผม
ใช้ได้เลย
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมซีอิ๊วมันไม่กลบรสชาติของเนื้อ
ครับครับ
เพราะถ้าซีอิ๊วกลบเมื่อไหร่คือบางที่ใส่ซีอิ๊วเยอะเนี่ยมันจะมีรสชาติซีอิ๊ว
ครับ
อันนี้มันยังมีเนื้อกลิ่นเนื้อเข้ามา เพราะเราลวกเข้าไปใช่ไหมพอเราซดปุ๊บโอ้โหกลิ่นเนื้อขึ้น
ครับ
ซีอิ๊วเราบาง
ครับครับ
อันนี้น้ำซุปผมว่าใช้ได้
อ๋อครับครับ
ใช้ได้แต่ เพิ่มความหอมเครื่องเทศอีกนิดหนึ่งแต่ก็ต้องไปดูต้นทุนด้วยนะไป
ครับผม
ครับ
ดูต้นทุนเอาเองนะนี่แค่แนะนำนะเพราะพ่อบอกว่าให้บอกตรง
ครับ ครับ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  เออบอกตรงๆนะครับบอกตรงๆ
รักกันต้องบอกตรงถูกไหม
ครับ ถ้าว่าบอกตรงๆเขาได้ปรับตัวไหนเขาได้เพิ่มตัวไหนเขาได้ถอยตัวไหนอ่ะก็กิน
อืม
ให้หอมให้แบบว่าเนี่ย
กินหอมขึ้นมาให้
ตากขึ้นมาเนี่ยเวลาเราดมเนี่ย ให้มัน หอมขึ้นจมูกไปเลย
อ๋อครับครับ
อืม
นี่ก็มีนะไม่ใช่ไม่มี
ครับ
เพียงแต่ว่ามันบางไป แต่ดีตรงที่ซีอิ๊วน้อย
ครับ
ใส่เครื่องปรุงน้อยไม่เยอะแล้วก็ไม่หวานเกินไปเพราะบางที่ก็น้ำตาลกรวดก็ใส่ซะแน่นเลย
ครับ
แต่ก็เข้าใจอยู่ว่าหลายที่ก็แล้วแต่รสชาติเขา
เออเมียนครับ
เราไม่ว่ากันแต่นี่คือพ่อให้ช่วยแนะนำก็ช่วย
ครับครับ ครับ ครับผม
ได้
นั่นแหละ
แนะนำ
ครับครับ
อย่าเชื่อผม
ครับ
ไปลองชิมกันเองหรือว่าถามลูกค้าก็ได้
ครับ
ว่ามันขาดอะไรไหมอะไรไหมอันเนี้ยลูกค้าจะคือคนที่จะให้คำตอบเราดีที่สุด
ครับ
นะเพราะนั้นเราก็ต้องฟังเขา
ครับ
นะ
ชิมชิมเนื้อตุ๋นครับ
เนื้อตุ๋น เนื้อตุ๋นกับไส้แล้วกันอ่ะ
อ่า เอาได้
จุดตายเลยเนี่ยไส้เนี่ย
<laughs>
พวกไอ้นี่ก็เหมือนกัน พวกเครื่องในเนี่ยก็จะเป็นจุดตายของพวกก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหมือนกันว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ย
เออเมียนครับ
จุดตายมันคืออะไรรู้ไหมเหม็นสาบ เอ็นตุ๋นเนื้อตุ๋นเนี่ยก็จะคือเรื่องความเหนียว
เห็นถึงเรื่อง
ครับ
นะลูกชิ้นนี่ ไม่เป็นไรเราซื้อมาก็เดี๋ยวชิมด้วยเลยก็ได้กูว่ากูกินเยอะไปแล้วเนี่ย เอาเนื้อตุ๋นก่อนเนื้อเปื่อย อ่ะเนื้อสดเดี๋ยวว่ากันงัวนี่ใช้งัวไทยไหมงัวเชียงรายไหม
เออไม่ใช่ครับเป็นนำเข้าครับจะมีเนื้อ US กับโคขุน
ใช้เนื้อ US เลยเหรอ
ครับ
โอ้โหโคขุนด้วย
ครับ
ไหนเนื้อ US คือตัวไหน
จะเป็นรู้สึกจะเป็นลาย A ครับกับตัว
เอ็นตัวนู้น
อ่า ตัวนู้นครับกับตัวที่เป็นเสือร้องไห้ครับส่วนนี้ใบพายเนี่ยจะเป็นโคขุนครับ ครับ
อันนี้เราไม่ได้มาจับผิดนะครับอันนี้เรามากินมาเยี่ยมเยียนกันแล้วก็ มาอุดหนุนกันนะครับแล้วก็คุณพ่อเขาถามพอดีผมก็พอมีประสบการณ์อยู่บ้างกับการแดกเนื้อและโดยเฉพาะ พวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมก็กินบ้าง แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้กินเฝอแทนแล้วเพราะว่าเปิดร้านเฝอมาก็ต้องไปกินเฝอเยอะๆเราก็เปิดร้านเนื้อร้านอาหารนี้เราก็ต้องคอยหมั่นไปดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงคนที่ร้านเขาขายดีมันเป็นยังไงนั่นน่ะก็คือมันก็คือก้าวหนึ่งที่เราควรจะต้องเรียนรู้
ครับ
นี่คือเนื้อ US
เมื่อกี้ผมนะน่าจะเป็นออสเตรเลียครับ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
เนื้อโอเค แต่โดยที่มันผ่านการ frozen นะ
ใช่ใช่
เรื่องปกติ
ครับ
มันก็จะ รสชาติจะ drop ลงมาหน่อย
ครับ
แต่ถ้าเป็นเนื้อสดที่มาจากเขียงเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้รสชาติมันมีความเข้มข้นมากกว่านี้
ครับ
นั่นแหละเนาะ
กลิ่นเนื้อมันก็จะมากกว่านี้แต่ไม่เป็นไรอันนี้มันคือวิธีการจัดเก็บที่ง่าย
ครับ ใช่
นะเราก็ต้องเดี๋ยวนี้ร้านทุกร้านก็ใช้ frozen กันส่วนใหญ่
อ่า
เพราะเนื้อสดจริงๆมันก็จะมีรสชาติที่เข้มข้นกว่านี้
ครับ
เอาพ่อไม่กินด้วยกันล่ะ
แต่พอกินแล้วนะ
อ้าว แล้วมาสั่งมาซะเยอะแยะเลยให้ผมกินคนเดียวไงแล้วเจอปัญหาอะไรไหมเวลาเปิดร้านอาหารเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแชร์ให้คนดูเขารู้หน่อย
<laughs> ก็ ปัญหาหนักสุดน่าจะเป็นเรื่องการเก็บไม่ดีแล้วเสีย อย่างเงี้ยครับ
แล้วเรามีระบบ POS อะไรเรียบร้อย
POS ใช้ POS ครับ
ใช้ POS แล้วเรื่องสต็อกมีการสต็อกขาดมี
ครับ
audit มีอะไรไหม
ตอนนี้สต็อกยังไม่มีครับ
ยังดูเองหมดไง
ครับ ยังดูเองอยู่
เดี๋ยวเวลาร้านขายดีเยอะๆมากๆเนี่ยมันก็จะดูเองไม่ไหวละ
ครับ ใช่ครับ
มันก็ต้องหาระบบเข้ามาเป็นตัวช่วย
ครับ
นะเดี๋ยวผมนี่เนื้อเสือ ไม่เหนียวหรอกก็ถือว่าไปใช้เขาใช้เนื้อดี
ครับ
อันนี้เนื้ออะไร
ใบพายครับ
ของไทยไทยป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไทย
แต่อันนี้เนื้อหมักจะเป็นเนื้อสดก็คือเป็นเนื้อลูกมะพร้าวครับเอามาหมัก
เนื้อสด
ใช่ครับเอามาหมักให้มัน
ไม่ใช่เนื้อ ลองไหมเดี๋ยวลองกินไส้ดู
ลองกินไส้ดู
ก็นุ่มนะ
ครับ
นุ่ม
ไส้นุ่มไส้นุ่มคือจะบอกว่าดีกว่าที่คิดจริงๆยังคิดเอ๊ะพ่อเขาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาไม่เคยทำด้านนี้ เขาจะทำยังไงว่าจะทำรสชาติอะไรเราก็แอบเป็นห่วงอยู่เพราะเห็นดูในคลิปอยู่อะไรอยู่
ครับ
ครับ
แต่ก็ ดีกว่าที่คิด
คือ สูตรนี้ลองเป็นปีเลยครับ ปรับไปปรับมา
ชิมน้ำปุ๊บรู้เลยว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวสไตล์จีน
ครับ
เป็นสูตรสไตล์จีนไม่ใช่ไทย
ใช่ครับ ก็พอดีผมเป็นคนจีนด้วยก็มีสมุนไพรก็เลยเอามา
อ๋ อ ก็เลยชอบแนวนี้
บวกบวก ใช่ครับ
เอาเดี๋ยวผมจะกินกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มตั้งชื่อยังพ่อ น้ำจิ้มอีก้าเหมาะขนาดได้ป่ะ
ตอน
ครับนั่นแหละ
ใช่ไหม
<laughs> น้ำจิ้มอีกำขนาดน้ำจิ้มขานะครับ
เพราะว่าถ้าภาคเหนือมันจะมีน้ำจิ้มอีกแบบหนึงเป็นขาแห้งที่เป็นผงๆนะครับที่กินกับเนื้อนึ่งหรือเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
กลิ่นมันจะไม่เป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
มันจะเป็นฝอยๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยกินไม่หมดหรอกคนเดียวอ่ะ เยอะ
เยอะเยอะครับเยอะ
คิดว่าจะเปิดสาขาไหม
คิดอยู่นะครับคิดอยู่
อย่าพึ่ง ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
ครับ
การมีธุรกิจแล้วขยายสาขาสำคัญที่สุดคือ operation operation คือระบบปฏิบัติการทั้งหมดทำยังไงให้ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามขายอยู่เชียงรายรสชาติอย่างนี้
ครับ
ขายเชียงใหม่ก็ต้องรสชาติอย่างนี้
ครับ
ขายกรุงเทพก็ต้องรสชาติอันนี้คือยากที่สุด
ยากจริงๆยาก
ผมเคยพลาดมาแล้วสมัย
อ๋อ
ครับ
ที่ทำร้านข้าวแกง
ครับ
อืม
ขยายสาขาเร็วเกินไป
ครับ
เราก็รีบเห็นกระแสดีคนเยอะ
ครับ
เปิดแม่งเพียบเลย 18 สาขา
อืม
operation ตามไม่ทันมาตรฐานก็หลุด
ครับ
มาตรฐานเนี่ยสำคัญที่สุดมาตรฐานที่หลุดเพราะอะไร เรายังไม่มีระบบ manual ที่แข็งแรงพอและยังไม่มีระบบ training ที่แข็งแรงพอยังไม่มีระบบการควบคุมที่แข็งแรงพอ คราวนี้เวลาไปเปิดเยอะยิ่งขายแฟรนไชส์ยิ่งหนักนะ
ครับ
คุมยากที่สุดแล้ว
ครับ
ครับ
ทำให้มันแข็งแรงก่อน
ครับ
ทำสักปีหนึ่งทำทุกอย่างให้มันนิ่งให้รู้ว่าได้กำไรแน่นอนละกำไรบวกลบคูณหารนะต่อเดือนได้เท่านั้นเท่านี้แล้วค่อยขยับค่อยคิดขยับ
ครับ
แล้วถ้าใครจะขยับเดี๋ยวพี่จะให้คำปรึกษา
อืม ขอบคุณมากครับ
ในหลายๆเรื่องให้
ครับผมอืมนั่นแหละนั่นแหละ
มันจะได้แบบไปอย่างมั่นคงไปแบบแบรนด์ไปแข็งๆนะจะได้ไม่พลาดเพราะพี่
ครับ ครับ
ครับครับ
เรียนรู้มาเยอะ
ครับ
อืมนั่นแหละ
ครับ
ทำให้มันอยู่ตัวก่อนเนาะมันอยู่ตัวว่าประมาณนี้เขาประมาณเนี้ยเขาก็อยู่ไล่อยู่ประมาณเนี้ยมันก็จะทำไรอยู่เนี่ยก็พยายาม
ดีกว่า เอา ผมเข้าใจบางทีเนี่ยอย่างตอนสมัยผมทำข้าวแกงนะ
ครับ
มีคนมาขอซื้อแฟรนไชส์ทุกวัน
ครับ
อ๋อ
มีคนมาขอซื้อหุ้นส่วนทุกวัน
อ๋อ
ทุกวันมันจะมี เขาเรียกอะไรนักลงทุนเข้ามาสนใจเรา
ครับ
ครับ
เยอะ บางทีเราก็เขวไปกับเขา
ครับ
มันก็เลยทำให้แบบ ลืมพื้นฐานของเราไป
ครับ
ลืม
อืม
ความเป็นมาตรฐานของเราไป
ครับ
ละเลยไป มันก็จะเป็นอะไรที่เราต้องเรียนรู้ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายดราม่าอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด ก็เข้าใจ เราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกับมัน
ครับ
แต่สิ่งที่ได้กลับมาวันนี้ พี่ไปในทางที่แข็งแรงละ ตามใจปรารถนาแข็งแรง
ครับ
เฝอโฮโนแข็งแรงหั่นสับแข็งแรงข้าวแกงถนัดแดกทุกวันนี้ก็แข็งแรง
ครับ
มันก็เอามาพัฒนาตัวเราให้มันแข็งแรง
ครับ
อืม
แล้วต่อไปอนาคตเราก็ขยับขยายสาขาพี่จะค่อยๆไปพี่จะไม่รีบ
ครับ
พี่จะไม่รีบ
ครับ
ไปอย่างมั่นคงแล้วยั่งยืนดีกว่าที่เรารีบไปแล้วไปจนที่เราตัวเองเรายังตามตัวเองไม่ทันอย่างเงี้ย
ครับ
อันตราย
อันนั้นอันตรายเลยไปเนาะ
จริง
อันตราย
อันตราย
นะฝากเป็นข้อคิดไว้สำหรับหลายๆคนแล้วกัน
ครับ
ก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเชียงรายแล้วก็ได้มาร้านนี้ได้มาเจอคุณพ่อได้เจอน้องแล้วเสียดายแสนเขาป่วย
ครับ ป่วยใช่
เขากลัวว่าผมจะติดเลยไม่กล้ามา
เออนั่นแหละครับนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
นั่นแหละ
นั่นแหละเฮ็ดไปไกลหน่อย
แต่วันนี้ก็ได้มากินแล้วได้มาเห็น Presentation ของเขาอย่างนี้ผมบอกว่าหนึ่งเลยร้านเขาสะอาดร้านอาหารเนี่ยถ้าไม่สะอาดเนี่ยต่อให้อร่อย แม่งก็ลำบากใจคนกิน
ครับครับถูกครับ
แต่ร้านสะอาดเนี่ยรสชาติกลางๆได้ก็สบายใจคนกิน
ครับครับ
ครับ
โอ้โหก็ขอให้ กำไรเยอะๆ
คร
ขอบคุณครับ
ั
ให้คืนทุนไวให้มีลูกค้าติดใจเยอะๆแล้วกันนะพ่อนะ
บครับ ครับผม
ก็ขอให้โชคดี
ครับ
ครับ
แล้วก็อยู่กับธุรกิจนี้ไปแล้วก็จะติดใจมัน
ครับ
เวลามันมีเงินเข้ามานะมันติดใจ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
แต่ถ้าเงินมันไม่เข้ามันจะเริ่มเสียใจนะ
ครับครับถูกครับถูกต้องครับ
เพราะนั้นเราก็ต้องทำให้มันได้เงินได้เงินนะ
ครับ
ครับครับครับ
ลูกค้าก็เหมือนญาติเราพี่น้องเรา
ครับ
เราคิดอย่างเงี้ยเราจะทำอาหารดีๆให้เขากิน
ครับ
ครับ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 ผม
นะ อ้าวไปละ
ครับ
ขอบคุณครับครับ
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
คงต้องไปกินยาทำไมรักเธอเธอมีออร่าตั้งแต่แรกเจอยิ่งรู้จักยิ่งรักไม่ได้พูดเวอร์พี่ก็ไม่ได้เบลอเบลอพี่ก็ไม่ได้เพ้อเพ้อต้องกินยาทำไมรักเธอยอมเธอเลยจ้าตกหลุมรักเธอยิ่งสนิทยิ่งใช่มันช่างเลิศเลอพี่ก็มีแต่เธอเธอไม่มีใครแน่นอนโอ้